ดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินพามาเที่ยวรังบอนที่อ่างทองนะจ๊ะวชิระ บอนสี อันนี้วันนี้วันนี้ยายพินมาหาดูลูกไม้เนาะ เนี่ย เขาเพาะกระถางหนึ่งดูเนี่ย ราคาไม่แรงนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย สนใจทักมาเลยนะเนี่ยทักมาเลยนะมีทั้งใบกาบใบหอกใบไผ่สารพัดใบเลยจ้ะเห็นไหม เดี๋ยวถามเจ้าของก่อน เดี๋ยวถามก่อนเวลาเพาะเนี่ยเอาเม็ดใส่ในนี้ทีเดียวเลยใช่ไหมหรือแยกมา อ๋อเขาเพาะใส่กระบะแล้วก็แยกมาใส่จุ้งๆอย่างเงี้ยหยิบมาแบบ จึ้งจึ้งจึ้งเลยอ่ะเต็มมือเต็มมือเลยอ่ะ จึ้งจึ้งใหญ่ๆเลยอ่ะเห็นไหม ราคาไม่แพงนะจ๊ะราคาไม่แพงสนใจทักมาเลยเนี่ย เนี่ย พี่เขาใจดีมากอยู่พายายพินมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆสั่งได้นะเนี่ยดูเนี่ย ดูใบไผ่เนี่ย ใบไผ่แดง ถามว่าปีต่อไปนี่บอนอะไรจะมาแรง ยายพินน่าจะว่าจะเป็นใบไผ่ใบกาบอ่ะ เห็นไหม อนาคตเขาเลยนะเนี่ยเห็นเล็กๆอย่างนี้พอโตแล้วมีอนาคตสวยนะ ลูกไม้อ่ะ การเลี้ยงบอนสีอ่ะ การเลี้ยงบอนสีจากลูกไม้มันก็จะน่ารักจะมีความสุขอย่างหนึ่งว่าโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะไปมีแบบแบบแบบอีกอย่างหนึ่ง มันที่จะสวยงามมันนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไม้โบราณอะ เสน่ห์ของลูกไม้กับไม้โบราณมันจะต่างกันอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราเลี้ยงไม้โบราณหน้าตาต้นแม่เป็นยังไงลูกออกมาก็จะเป็นอย่างนั้นจะผ่าออกมาแยกออกมาก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ลูกไม้ไม่ใช่จ้ะ ลูกไม้มันจะเป็นการผสมสีอันนี้คือว่า เขาเอามาเลี้ยงไว้ข้างนอกนะตู้มันเต็มเนาะ ดูนะ ลูกไม้มันจะเป็นการผสมสีกันจ้ะเหมือนเราเราได้สีไม้ใหม่ๆทรงใหม่ๆแปลกตาขึ้นมาเมื่อกี้เห็น ยายพินเห็นตู้หนึ่งนะ มีแต่ไม้ทรงใบแปลกๆทางนั้นเลยเดี๋ยวเจ้าของให้เจ้าของพาไปดูเนาะ เห็นไหมเนี่ย ความสวยไม่สิ้นสุดจากการเลี้ยงลูกไม้อะ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงไม้แบบนี้ใช่ไหม กวนอู กวนอูโตขึ้นมาก็คือจะเป็นกวนอูอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีสีผิดแผกอะไรไปใช่ไหมจะไม่ต่างไปใช่ไหม แต่ถ้าเกิดลูกไม้เนี่ยมันจะเป็นการผสมกันสีเหลืองสีแดงผสมกัน ได้ เดี๋ยวยายพินพาไปดูตรงนี้นะมีอยู่ตู้หนึ่งเมื่อกี้ผ่านมาเห็นสวยมากเลย สวยๆทุกต้นเลยเพื่อนๆดูนะเนี่ย อันนี้ลูกไม้นะไม่มีชื่อนะเห็นไหมอันนี้ใบกลมเนี่ยจุ้งๆเนี่ย เจ้าของใจดีมากเลย แล้วยายพินก็จะกลับมาทำบอนอีกแล้วนะหลังจากเงียบๆไปนานๆนอนพักมานานหลายเดือนละ ตอนนี้หายเหนื่อยละ จะกลับมาทำลูกไม้ทำอะไรเหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆติดตามยายพินได้นะ ฝากเพื่อนๆติดตามยายพินได้นะเนี่ยเห็นไหม ถ้าใครรับอยากกระถางนี้ไปเลี้ยงนะโอ้โหทรงใบทันสมัยทั้งนั้นเลยใบสมัยใหม่ทั้งนั้นเลยเห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยเจ้าของก็น่าจะปล่อยอยู่ราคาแพงไหม เดี๋ยวจะถามให้ เห็นไหม พ่อจ๋าแม่จ๋าทรงใบแบบนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดู แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกใบกาบแล้วนะเขาอนุมัติแล้วนะอย่างนี้เรียกเป็นใบกาบนะ เพื่อนๆดูนะ ทรงใบแบบนี้นะเราจะไปดูต้นใหญ่นะต้นใหญ่จะหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะ ไหนแล้วเมื่อกี้เปิดตู้ไว้อยู่ เนี่ย ยายพินจะชอบมากเลยทรงใบแบบนี้เพราะยายพินมีต้นหนึ่ง ฮะเนี่ย <laughs> พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะถ้าทรงใบแบบนี้เนี่ยจึ๊กจึ๊กจีอย่างเงี้ยนะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะนี่นะ ก็ยึกจึ๊กจีอย่างเงี้ยนะนี่นะ ทรงใบแบบนี้เนี่ยจะมาเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยเห็นไหม แต่สีมันอาจจะคนละสีกันจ้ะแต่ทรงใบลักษณะนี้นะโตขึ้นจะเป็นแบบนี้จ้ะ น่ารักมากสวยมากใช่ไหมล่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะผ่านมาแวะมาหาได้นะเนี่ย ยายพินเข้ามาดูอยู่เนี่ย เข้ามาเที่ยวไม่ได้ไม่ได้ออกเที่ยวสวนบอนนานแล้วเนาะวันนี้มีโอกาส ก็เลยได้แวะมา เห็นไหม สวยจริงๆ ไปเดี๋ยวไปถามพี่เขา เดี๋ยวไปหาเจ้าของก่อน ถือบอนเขามา ปีที่แล้วพี่เขารวยแค่เท่าไหร่เองสิบเจ็ดล้านเอง <laughs> เขาก็จะขอเดี๋ยวเราเจ้าของคุยโทรศัพท์จบก่อนเนาะ เนี่ยมีแต่ทรงใบแปลกๆด่างๆแปลกๆเปื้อนๆเปื้อนๆเลอะๆเทอะๆกันเลยนะเนี่ย เห็นไหม เขาผสมกันได้ยังไงสีสวยๆแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ย น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ตัวอย่างกับปลาปลากระเป้า ชอบมากบอนทรงอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะขอกว่างก่อน เห็นไหม สวยมากๆ อะไรนี้จะเป็น พี่เขาเพาะก่อนเนี่ยเพาะให้เป็นต้นแล้วก็มามาลงเป็นกระหยุ่งกระหยุ่งอย่างเงี้ยเห็นไหม เราเพาะกันแล้วเราก็รอโตแล้วเราถึงมาย้ายกันอะบอนมันก็เลยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่มันโตช้าจ้ะ การเพาะลูกไม้แล้วมาปลูกอะ
เท่าไหร่สองร้อย
เห็นไหม เวลาเขาย้ายไม้เขาต้องย้ายเป็นกอกออย่างนี้ก่อนโอ้โหดูลูกไม้ใบไผ่ เห็นไหม
ดีมาก ไว้ไปด้วยกันด้วย
ใบไผ่มีอนาคต สวยๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆสนใจนะมาได้นะสวนวิทย์วชิราภรณ์แสวงหา เจ้าของเป็นแอดมินกลุ่มไหมเนี่ย บอนสีอ่างทองอะจ้ะ เจ้าของใจดีมากแล้วดูเนี่ยเพื่อนๆดูนะ ทรงอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นกันไหม อนาคตเกินร้อยจ้ะ อนาคตแน่เลยอย่างเงี้ย
บอนมันมีกาบ
มีกาบมีทรงแปลกและใบ
เออ ใบไทยใบกลมมี
ใบไทยใบกลม จากเพาะจากเพาะเพาะขึ้นเม็ดมาถึงอย่างนั้นนะกี่วัน
อ่าแล้วแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวก็ประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อ แต่ก็มาถ่ายแล้วจากจากอย่างนั้นจาก
โดยปกติก็ยี่สิบวัน
จากต้นนั้นมาถึงต้นนี้ สองเดือน
ถึง ได้แล้วเดือนสองเดือนสองเดือน
ถ้าเพื่อนๆสนใจทักมานะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
เขามีหัวใหญ่แล้ว
นี่เนี่ย
แข็งแรง
เอาไปแยกได้เลยได้หลายกระถางและได้หลายแบบด้วยนะเนี่ย
ไป
สวยมากเลย หลายทรงแบบหลายแบบ ขยันผสมขยันแน่นอนอย่างเงี้ย แล้วทำคนเดียว
ชอบ ชอบชอบไม่ได้ขยัน
ไม่ได้ขยันอย่างเดียวปีที่แล้วรวยไปแค่สิบเจ็ดล้านโห เนาะ
นี่
นี่ นี่โห
นอกตู้เลยใครจะเอา
ลูกไม้น่ะ ลูกไม้นะเนี่ย ลูกไม้นะเนี่ย เพื่อนๆมาเลยจ้ะวชิราบอนสีเนาะ เนี่ยปักหมุดมาเลยราคาไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดเจ้าของใจดีมาก เห็นแล้วอยากจะหาบกลับบ้านเลย อืมเดี๋ยวเนี่ย
สวย
เยอะมาก
อันนี้ก็สวย
สวยทุกต้นเลย นี่นี่บอนกาบเจ้าของกำลังไอ้นี้ผสมไอ้กำลังเล่นปีที่จะมาถึงเนี่ยปีนี้ปีหกหกเนี่ยบอนกาบ
รีบทำมานานแล้ว
นะ
เราทำบอนกาบเป็นหลัก
อ๋อส่วนนี้จะทำบอนกาบเป็นหลัก
อืมครับไป
สวยจริง แล้วดูเนี่ยอนาคตจะไปไหนเนี่ยเล็กๆยังสวยขนาดเนี้ย ส่งไปรษณีย์ไหมขาย
ส่ง
ส่ง ทักมาได้เลยไม่แพงราคาไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิด
อืม
ถูกใจเลยแหละ
ผ่านยายพินก็ได้
ผ่านยายพินก็ได้ เดี๋ยวเดินดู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 ก่อนสวยกว่านี้มีเยอะนะดิเดี๋ยวจะพาหัวเดี๋ยวยายพินจะพามาดูไม่ทั่วนี่
นี่ใบนี้ก็สวยนะดูนี่ครับ
ไหนไหนไหน
เนี่ยใบใบไทยโบราณเนี่ย เป็นยาโบราณเนี่ยสวยไหม
สวย
คล้ายๆเด็ก
คล้ายๆไอ้นี่เนาะ คล้ายเพชรเจ็ดสีแต่ไม่ใช่แต่สวยสวยมากสีสีกัดตาสีแยงตาเลยเอาเดี๋ยวถามก่อนวัตถุเพาะใช้อะไรอะ
สวยไหม อ่า พีทมอส
พิษมอส
พีทมอสกับขุยมะพร้าว
โหขึ้นดีจังเลย ขึ้นอย่างแน่นอึกเลย
อืม
แน่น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 
นี่เพราะตอนหน้าหนาว
อ๋อหลายเดือนแล้ว นี่อันนี้ขยันขยันผสมจริง ถ้าเพื่อนๆไม่มีอะไรทำนะมารับไปขายได้เลยนะ
อืม
เยอะมากมาไม่เสียเที่ยวอ่ะจริง เพราะเยอะจริง แล้วก็มาไม่ยากด้วย อยู่ติดถนนเลย ถนนถนนเส้นอะไรนะอันเนี้ย
วิเศษอำเภอวิเศษชัยชาญวิเศษผักไห่
พิเศษผักไห่ แล้วดูลูกไม้บอนกาบเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋า อย่างเงี้ยอนาคตนะ
ก็จะดูเป็น
ถ้าอย่างเงี้ยบอนมีอนาคตจริงอ่ะสีอย่างเงี้ยพ่อก็สีมันแยงตาขนาดเนี้ย
เก่ง
เนี่ยชอบอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม อยู่เนี่ย
นี่ก็ป้าย
บอนป้ายบอนด่างสวยๆขายราคาไม่แรงนะจ๊ะ ไม่แรงไม่แพงแน่เลยเนี่ยเจ้าของใจดีมากแล้วดูเนี่ย อนาคตจะไปไหนแล้วแบบเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวเรามาถามเดี๋ยวเราดูดูแป๊บแป๊บดูสวนนี้สักแป๊บ เห็นไหม เยอะมากลูกไม้มีแต่สวยๆจ้ะ เดี๋ยวพินพาดูลูกไม้สักแป๊บหนึ่งก่อน ถ้าใครไม่มีอะไรทำทักมาเลยทักมาขอซื้อแล้วทักคุยก่อนแล้วก็วิ่งรถมาเอาหรือถ้ารับเยอะเจ้าของยินดีไปส่ง
ไปถึงบ้าน
ไปส่งถึงบ้านเลยจ้ะ
เชียงใหม่ก็ไปแล้วช่วยค่ารถ
เชียงใหม่เออเนี่ยโอ้โหแล้วดูนะจ๊ะลูกไม้ขนาดนี้ลูกไม้แบบนี้จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย อนาคตยาวๆกันไปเลยนะแบบเนี้ย เนี่ย บอนกาบบอนลูกไม้เยอะมาก เดี๋ยวไป
อย่างอันนี้นี่แค่กระจายไอ้คนเยอะอยู่นู่น
เข้าใจ จ้ะจ้ะ เดี๋ยวยายพินจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้ปะ